ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องสำคัญครับในเรื่องของการที่บรรดาพี่น้องประชาชนนี้เดือดร้อน และที่จริงแล้วเนี่ยทางจังหวัดนครพนมของเราก็รับเรื่องร้องเรียนตรงนั้นอยู่ คือศูนย์ดำรงธรรมครับแต่ว่าในยุคนี้เป็นยุคศูนย์ดำรงธรรมคสช.นะครับจะช่วยอะไรบ้าง เพราะว่าบรรดาพี่น้องประชาชนนี่สอบถามมาเดือดร้อนเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทีนี้ว่า ในการที่คุณจะมาร้องตรงนี้เมื่อมาร้องได้ดำเนินการยังไงครับวันนี้ผมโชคดีครับที่มีโอกาสที่จะได้เรียนถามทางท่านรองกุมพลบรรเทาทุกข์ครับสวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงครับเรื่องศูนย์ดำรงธรรม
ครับก็ เรียนท่านพร้อมพันธ์นะว่าศูนย์ดำรงธรรมเราเนี่ย ตามคำสั่งคสช.นะครับได้มีการกำหนดให้ทุกจังหวัดนะครับทำการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมขึ้น จริงๆแล้วศูนย์ดำรงธรรมเรานั้นมีอยู่เดิมแล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเป็นการทำงาน ที่อยู่ใน ความจำกัดหน่อยนะครับความจำกัดหน่อยก็คืออยู่ตรงศาลากลางจังหวัดซึ่งการดำเนินการก็อาจจะไม่มีความหวือหวาอะไรเท่าที่ควร แต่หลังจากที่ทางคสช.มีการประกาศให้มีการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรม ตรงนี้นะครับขึ้นซึ่งก็ เรานครพนมเองนะฮะเราได้มีการเปิดตั้งแต่วันที่
ครับ
25 กรกฎาคมนะฮะเป็นคิดว่าเป็นจังหวัดแรกๆโดยซ้ำไปนะครับ
ที่จริงเรามีก่อนแล้วใช่ไหมฮะ
มีการดำเนินการอยู่ก็เป็นผลในทางปฏิบัติพอสมควรนะครับตรงนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าลดประสิทธิภาพอะไรเลยนะฮะ
ครับผม
การทำของพวกเรานะครับศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย จังหวัดได้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการโดยการบูรณาการหน่วยงานทั้งหมดของจังหวัดเนี่ย
ครับ
ซึ่งเราคาดว่าหน่วยงานไหนจะต้องมีภารกิจรับผิดชอบดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นกรรมการร่วม ในฐานะกรรมการดำเนินการโดยท่านผู้ว่าเป็นประธานนะฮะ
ครับ
นอกจากนั้นก็จะมีคณะทำงานนะครับคณะทำงานก็จะมีชุดหนึ่งนะครับซึ่งประกอบไปด้วยคนทำงานนี่แหละนะฮะก็คือส่วนราชการต่างๆที่คาดว่าเป็นปัญหาหลักที่ราษฎรเราได้รับผลกระทบความเดือดร้อนจะไม่อย่างเช่นเรื่องของป่าไม้นะฮะป่าไม้เรื่องของถนนหนทาง
ครับ ครับ
ครับแล้วก็เรื่องของไอ้ การทำมาหากินเนี่ยนะครับก็เป็นกรรมการเป็นคณะทำงานร่วมด้วยนะครับนี่ก็คือ
ครับ
ชุดทำงาน ในการทำงานของพวกเรานะครับ ขออนุญาตเรียนท่านเลยว่า มีความพิเศษอยู่นะครับพิเศษอยู่กว่าในเรื่องในห่วงที่ผ่านมาคือในศูนย์นี้นะครับเรามีการกำหนด ให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบนะครับ ในทุกด้านเลยนะครับ รับผิดชอบทุกด้านอย่างเช่นเวลาท่าน walk in เข้าไปนะครับเดินเข้าไปนะครับที่ศูนย์ดำรงธรรมซึ่งณวันนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดหลังเก่าชั้นหนึ่งนะครับ
ครับผม
ชั้นหนึ่งเป็นห้องที่ใช้ได้เลยฮะ OR ดูดีนะครับ
คือมีเฉพาะเลย
มีเฉพาะเลยนะครับมีเจ้าหน้าที่เฉพาะซึ่งตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายนะครับ
ครับ
ฝ่ายรับเรื่อง ร้องทุกข์ร้องเรียนของพวกเราขึ้นมาแล้วก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งคือวิเคราะห์เรื่องนะฮะวิเคราะห์เรื่องว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดจะต้องแก้ไขปัญหาไหมนะฮะถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนก็มีชุดปฏิบัติการเฉพาะเลยนะครับออกไปโดยเร่งด่วนเลยปฏิบัติการพิเศษแนวเนี่ยออกไปดูแลในพื้นที่ระงับยับยั้งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกรณีอาจจะเป็นเรื่องของ
ครับ
มีการบุกรุกหรือมีการกระทำอะไรที่ไม่สมมาพาควรนะครับขอให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญนี่ออกไปได้เลยรวมแม้กระทั่งในส่วนของ อุทกภัยนะครับวาตภัยหรือภัยพิบัติต่างๆนี้เราก็จะมีชุด ซึ่งประกอบไปด้วยทางเจ้าหน้าที่อสเราและก็ทางปภและก็ฝ่ายทหารกรมนเรานี่แหละนะครับช่วยกันไปนะครับดูแลกัน
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวไม้เด็ดของเราที่เตรียมเอาไว้ แต่ว่าในส่วนของเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ต่างๆเนี่ย เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะทำการวิเคราะห์ท่านนะเพราะว่าแต่ละเรื่องมามันก็เกี่ยวพันกับปัญหาของส่วนราชการหน่วยงานจะมีการวิเคราะห์กันว่างานนี้เข้าข่าย ถ้าเข้าข่ายปั๊บก็จะมีการสั่งการโดยทันทีปั๊บคุณจะต้องไปดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน ถ้าเป็นเรื่องที่ง่ายๆเนี่ยนะฮะ ง่ายๆยุติได้นี่ก็ทันทีเลยนะครับสั่งยุติไปดูแลนั่นนี่ก็จบก็ยุติแต่ถ้าเรื่องมันยากขึ้นหน่อยนะครับจะต้องมีการอาศัยระเบียบ
ครับ
กฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็ต้องดูกันนะครับอาจจะมีระยะเวลาให้เขาหน่อยประมาณสัก7 วันนะฮะแต่ถ้าเรื่องยาวหน่อยยากหน่อยก็ประมาณ15 วันเนี่ยจะต้องรู้เรื่องกันแหละนะครับสะท้อนกลับมาที่ศูนย์ดำรงธรรมของพวกเราเพื่อนำไปสู่การชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้ดำเนินการแต่ว่าปัญหาก็เรียนท่านนะฮะว่าเรื่องง่ายก็คงไม่มีนะฮะ
ครับ ครับผมครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องง่ายเขาคงจะไม่มาร้องเรียนแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องยากซึ่งเกี่ยวข้องกับระเบียบกฎหมายต่างๆครับนอกจากนี้นะครับนี่ก็คือเรื่องร้องเรียนทั่วไปที่เราเห็น
ครับ
ในส่วนของฝ่ายวิเคราะห์เนี่ยนะฮะ ครับในส่วนของฝ่ายวิเคราะห์เนี่ยเวลาดูกันเนี่ยงานของปั๊บมาปั๊บเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องไหม ไปเกี่ยวข้องกับคำสั่งคสช.หรือประกาศคสช.ที่จะต้อง บริหารจัดการแก้ไขปัญหาในแต่ละเรื่องกลุ่มเป้าหมายไหม นะครับที่เรื่องเด่นๆทุกวันนี้ก็ปัญหายาเสพติด ปัญหาไอ้รถสามล้อรถสกายแล็บการอะไรเนี่ยนะฮะ การคมนาคมขนส่งเนี่ย ปัญหาเรื่องของแรงงานต่างด้าวไหมปัญหาเรื่องของสถานบริการไหมนะครับปัญหาเรื่องอาวุธปืนไหมปัญหาเรื่อง การพนันไหมปัญหาการสถานบริการไหม มีทั้งหมดอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ13 กลุ่ม
ครับ
12 13 กลุ่มนะฮะ
ครับผม
ที่จะต้องรับผิดชอบ ซึ่งเมื่อเราวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยฮะวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้เนี่ยมันยาวแน่
ครับ
แทนที่เราจะให้ส่วนราชการหน่วยงานรับ ไปแก้ปัญหานี่ เราเอาเรื่องนี้เลยฮะแทงตรงเลย ให้คณะทำงานด้านนั้นไปว่ากันเลย
ครับ
อย่างเช่นเรื่องหนี้สินนะครับอย่างเรื่องหนี้สินเนี่ย รู้อยู่นะครับว่าหนี้สินมันก็เป็นปัญหานะครับหนี้นอกระบบอะไรพวกนี้ มีการร้องเรียนปั๊บแทนที่เราจะให้ตำรวจภูธรเป็นผู้ไปดำเนินการในอำเภอไปดูแลซิว่าเป็นยังไงปั๊บเราส่งไปให้หัวหน้าฝ่ายเขาเลยนะครับหัวหน้าคณะทำงานทีมงานที่ดูแลเรื่องหนี้สินนี่ก็คือท่านปลัดจังหวัดนี่ท่านจะรับไปเสร็จแล้วมาดูปั๊บมันจะเรียกได้ไหมนะครับเรียกกลุ่มคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ร้องกับผู้ที่ถูกร้องเนี่ยมานั่งคุยกันได้ไหม มานั่งคุยกันก่อนเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะสามารถตกลงกันได้โดย ใช้ รูปแบบการเจรจานะครับเจรจาตรงนี้ก็มีท่านอัยการด้วยนะ
ครับผม
อัยการทางตำรวจอะไรก็มานั่งฟังฝ่ายทหารก็มานั่งฟังมาคุยกัน อะไรที่สมมาพาควรแก้ปัญหาได้ก็แก้ทันทีนะครับหรือว่าแก้ไม่ได้ปั๊บต้องใช้เวลาก็จำเป็นต้องสืบสวนเอาความในแต่ละเรื่องเข้ามานั่งสู่เวทีการแก้ ซึ่งการแก้ปัญหาที่เป็นเรื่องของระยะยาวเนี่ยนะฮะ อาจจะ ช้าบ้างนะครับช้าบ้างแต่ก็ ณวันนี้เนี่ยทุกคณะนะครับจะมีรถแมพนะคือแผนที่ในการเดินทาง คือขั้นตอนกระบวนการในการเดินทางสู่การแก้ปัญหาขั้นสุดท้ายไว้ทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ามีปัญหานะครับราษฎรพวกเราทั้งหลายนะครับคิดไม่ออกนะครับปรึกษาก็ได้นะฮะ ไปปรึกษาเฉยๆก็ได้ไม่เอาเรื่องเอาความก็ได้หรืออยากรู้เรื่องอะไรก็ได้หรือว่าอยากมีข้อเสนอแนะทางคสช.ก็ได้ ฮะเรานำ แนวคิดเอาปัญหาหรือว่าข้อวิตกกังวลของท่านนี่ ได้คลายใจนะฮะได้บอกเล่า90ว่าเรื่องนี้ต้องทำอย่างนั้นนะเรื่องนี้ถ้ามันเป็นปัญหาเล่นนี่มันจะต้องเข้าสู่กระบวนการกฎหมายปกตินะหรือว่าอาจจะต้องไปดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้นะมีคนแนะนำนะครับและก็มีคนที่จะแก้ไขให้ท่านซึ่งสิ่งเหล่านี้ในส่วน ของกระผมนะฮะขออนุญาตเรียนพี่พงษ์พันธ์ว่าผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะฮะจะต้องดูแลท่านผมชื่อคุมพลบรรเทาทุกข์นะฮะเพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันก็สอดคล้องกัน
ครับผม ครับผมครับ
ปัญหาพี่น้องประชาชนก็คือปัญหาของผมนะฮะ
ครับ
ปัญหาของพวกเราทุกคน พวกเราต้องการให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ได้รับความสุขนะครับมีความสบายนะครับมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจในทุกเรื่องนะปัญหาสงเคราะห์ผู้ยากไร้นะครับที่จะต้องผู้ด้อยโอกาสผู้ประสบอะไรทั้งหลายแหล่นะครับที่จะต้องเข้าในส่วนของพมจ.นี่ถ้ามันเป็นไปได้นะครับในการที่ช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรบ้างได้เนี่ยเราก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลผมเองก็ติดตามตลอดนะครับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอ้ปัญหา ลูกหลานของพวกเรานะครับ ถูกปล่อยปละละเลยไม่มีคนดูแลพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนี่มันจะต้องมีคนดูนะฮะมีคนดูแล้วก็เฝ้าระวังช่วยกันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะครับ พวกเรานะครับในฐานะพี่น้องประชาชนช่วยกันหน่อยท่านฮะช่วยกันแจ้งมาหน่อยนะครับพวกเราไม่ทิ้งนะครับไม่เมินเฉยนะฮะณวันนี้เนี่ยก็ถือเป็นโอกาสดีในการผ่าตัดประเทศนะครับในการปฏิรูปประเทศเราจะสร้างวัฒนธรรมอันดีตรงนี้ในการแก้ปัญหาของบ้านเมืองเอาไว้นะฮะถึงจะไม่มีคสช.หรือมีไม่มีหรือมีรัฐบาลในห้วงต่อไปก็ตามนะฮะวิธีการจัดการเราจะเอาสิ่งดีๆเหล่านี้ไปดำเนินการเป็นแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนนอกจากนั้นพี่ขออนุญาต
ครับ
ตอนนี้สั่งให้อำเภอนะครับทุกอำเภอมีศูนย์ดำรงธรรมด้วยจะต้องแก้ด้วยนะฮะ
โอ้ ไม่ต้องเข้ามาจังหวัด
ไม่ต้องฮะอำเภอว่าไปแต่ว่าอำเภอจะต้องรายงานกลับมาเรา ผลการดำเนินการในระดับอำเภอ ทำอะไรไปบ้างนะครับมีผลยังไงก็ต้องรายงานกลับมาเราเพื่อเราจะได้รวบรวมไว้ปัญหาที่อำเภอมีนะฮะและก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ บอกขึ้นมาข้างบนนะฮะเราจะหาทางแก้นะครับแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างต้องขอกราบรบกวนนะฮะ ไม่ใช่พี่น้องประชาชนอย่างเดียวแต่ว่าหัวหน้าส่วนราชการนะฮะ ท่านนะครับ บางครั้งมันต้องใช้งบประมาณในการดำเนินงานบ้างบางทีก็อย่างเช่นเรื่องของถนนหนทางนะฮะ เรารู้นะครับว่าณวันนี้เนี่ยงบประมาณมันก็ไม่ค่อยมีนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็ อยู่ในสิ้นปีงบประมาณนะครับการจัดการในเรื่องนี้ก็จะมีปัญหาอยู่แต่อย่างไรก็ตามครับในส่วนของพวกเราเราจะพยายามบูรณาการ หานะครับหาจากแหล่งต่างๆพี่น้องเราช่วยกันได้อย่างไรเราก็จะช่วยนะครับไม่ว่า หน่วยงานอื่นนะครับพอที่จะดูแลกันได้ก็ต้องทำนะครับสิ่งเหล่านี้ขอฝากความไว้วางใจกับพี่น้องนะครับว่าเราเองนะครับจะดำเนินการอย่างเต็มที่และขอช่วยกันบอกกล่าวนะครับประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนบ้านนะครับพี่น้องเรานะครับใครมีปัญหาความเดือดร้อนทุกข์ยากนะฮะก็มาบอกกันได้นะครับเพราะยังไงเราก็ถือว่าเป็นหมอเบื้องต้นในการดูแลความสุขให้พี่น้องประชาชนครับ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับผมตั้งใจจะถามหลายคำถามแต่ท่านตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับซึ่งถือว่าในการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมในครั้งนี้ครับไม่เหมือนเมื่อก่อนครับผมย้ำเลยนะฮะเพราะว่านี่ผมจะถูกบรรดาพี่น้องประชาชนในร้องเรียนบอกเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทีนี้ผมสบายใจครับถ้าคุณมีปัญหามาที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดหรือไปที่ศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอนะครับ เหมือนกับว่าคล้ายๆกับว่าเป็นญาติพี่น้องโดยเฉพาะท่านผู้การศูนย์นะฮะเป็นลูกหลานบ้านเรา นะฮะลูกหลานบ้านเราเพราะฉะนั้นมีอะไรทั้งตัวบุคคลรู้สถานที่รู้ครับการแก้ปัญหาไม่มีปัญหาหรอกครับมาพูดมาคุยได้ครับถือว่าเป็นความโชคดีของคนนครพนมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาอย่าปล่อยไว้ครับมาปรึกษามาพูดคุยหรือว่ามาให้ทางศูนย์ดำรงธรรมเขาแนะนำให้ช่วยเหลือคุณได้ครับสำหรับคนนครพนมครับขอบคุณท่านรองขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ